ได้ปะ มันต้องมีไม้สักขอนหนึ่ง เดี๋ยวหาไม้ก่อน ต้องรอไม้ก่อนลูกพี่ รอไม้ก่อน รอไม้ก่อน มา 3M จะไปปล่องไหนเจ้า อย่ามาคากันไว้ดิ ไปปูโน่นบ่ อ๋อ ชึบ หาหลักฮั้วเท่านั้น หลักฮั้วเท่านั้นแล้ว บ่หลักฮั้วก็
ไปได้หรอก
ลองทางใหม่เนาะ <laughs> ลองทางเลยดิ งัดตีมหมดเลยลูกพี่ เอาไม้เอาไปห้อง ได้มีอยู่ขอนหนึ่ง
ไปเอารถไถ
เอารถไถ
เอารถไถอยู่ มาเอาไว้จอดไว้
เอารถไถจอดไปหน้างานตัวนี้
โอ้ ต้องไปแต่งทางนั่นดีๆ เอารถไถมา เราก็เอามาอยู่ อันหนึ่งมันก็ที่ว่าล่ะ เพิ่นบ่ได้บอกมา เอามาว่า มันก็เกียบติดได้อยู่
แต่นี่ก็อยู่บ่กี่เที่ยวนี่ ทนคันแท้นี่ก็ได้
ไป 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 ไป
เอาค้อนก่อนเด้อลูกพี่ เอาค้อนก่อน เอาไปแล้วค้อนใหม่ มันมาแล้วค้อนหนึ่ง ใช้ทางเดียวก็ได้มั้งเนาะ ยกขึ้นมา
เดี๋ยวไป
เฮ้ย ยกฝาท้ายขึ้นจักหน่อย เพราะเขาไม่ยกฝาท้ายมันนะ อ่ะ ดึงซะ สอดไม่ค่อย เฮ้ย วางก่อน เอาลูกพี่ ไม่ใช่ล่ะ ใส่จักสองอันนะ ขุดอยู่ว่าลูกพี่ บ่ดีดไปเลย
ฮะ
ก็บ่ขุดอยู่ว่าบ่ดีดเลยขึ้นไปเลย ดีดแล้วเข้าเกียร์ไปลาดรถ
โอ้สอบไปแล้วมันเป็นเพี้ยงเลย
เพียงนี่ซื่อ
ดีแล้วดีแล้ว
ดีแล้วเลย
สอบก็เป็น
จูดเลย เดี๋ยวไม่ไหลเดี๋ยวไม่ไหลเดี๋ยว ลงไป
สอดใต้กระบะ
ไม่มันไหล ต้องได้ดีป่ะ ไหลน้ำตัวนี้ป่ะ
มันน่ะ
ยกกระบะใส่
สอดใต้กระบะได้ นั่นเลย
เอาตัวสอดได้สอดได้
ขาด
เอาลูกพี่
ลองดู
เลยเลยเลย กระบะออกมาไก่พดพอลงไหมลงไหม ลงไหมลงไหม กระบะออกมาไก่พด ลงไหม เอาท่อนเดียวนะเอาท่อนเงาออกนะ แบบนึงเด้อ คือดอกบานนี่ โอ้ไม่หักซ้ำ ไม่หักไม่หัก พอกันไม่หัก
ลองไม่หันหัก
เอาไม่เป็นนี่นะ เอาตัวท่อนเป็นนี่ เออแต่ท่อนเป็นนะใส่ อาหารบ่ต้องออกออกบ่ได้ดอกเอาท่อนเป็นใส่เลย
ยัดใส่เข้าไปอีก
บ่ยัดก็ได้ว่าแต่กระบะว่าแต่ฟ้าถ่ายบ่เงือกขึ้นสูงซ้ำมันก็ได้ ว่าแต่บ่ไหลมา เอาละ ขึ้นดู ขึ้นขึ้นขึ้น เออขึ้นนี่ดอกบานนี่ ออกเกียร์เลยลูกพี่ อีก โอ้ ฝาท้ายบ่งะออกไหม ฝาท้ายบ่งะออกไหมคันฝาท้ายงะออกมาติดดันไปลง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  ลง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  ฝาท้ายบ่งะออกฝาท้ายงำเข้ากับฝาท้ายงะออกมันสิออกมันสิดันไปอยู่ ฝาท้ายบิดได้เด้นี่ ลงกันฝาท้ายบิด เนี่ยฝาท้ายมันดันออกมาเห็นสิไปอยู่กับฝาท้ายมันงับเข้าข้างใน เออมันเลยไหลขึ้นกันฝาท้ายมันงับงะออกข้างนอกมันสิไปอยู่ ลงเลยลงเลย ฝาท้ายมันงับขึ้นนะ บิดลางงางเลยเหรอบัดนี้ แมคโครมาแล้ว บิดเลยแหล้ว เดี๋ยวเราไปโคดัดให้ นู่นสโลเหลืองมาแล้วพี่น้องสโลเหลืองมาแล้วสโลเหลืองมาแล้วสโลเหลืองมาแล้วพี่น้องถึงแล้ว เอามาลูกพี่จะเข้าประจำการเลย เข้ามาใกล้แท้ เดี๋ยวคือเข้ามาใกล้แท้ลูกพี่ เดี๋ยวก็ถอยไปอีก เข้ามาใกล้แท้เจ้า พอถ่ายเป็นแหงอ่อนอยู่ ไป ไป เออ เรียบร้อย จนฮอดสโลเหลืองติ แซงทางไปนำแหน่ โน่นรถไถมาแล้ว เจ้าฟอร์ด บอกเพิ่นแต่งทางนำเลยนั่น ใกล้สิล่มเลย อีกบ่กี่เที่ยวก็ล่มนั่น เอาดินใส่แล้วมาใส่ติ บอกเพิ่นเอาดินแห้งมาแล้ว เอาดินหน้าเทิงแห้งมาเทนี่จักเที่ยวหนึ่งน่ะ นะ
ดินหน้าเทิงมันก็บ่อยู่
ให้เพิ่นจกออกก่อนนะ จกดินออก เอาดินหน้าเทิงมาลง เพื่อยังเฮาเที่ยวอยู่หั่นนะ ว่าไงลูกพี่ โอ้ย พี่ฟอร์ดมาแล้วหั่น โอ้ โอ้ โอ้ย บ่อยู่ดอกลูกพี่ จะกวดมาซ้ำนี่ แต่สิล้มลงหลายกว่าเก่าหั่นแหละ นี่อยู่ ดินมันน่วมแล้ว เฮ็ดซ้ำนี่ หาปานนี้คันมันอยู่ คันจะเฮ็ดซ้ำนี่ นี่มันสิมาอยู่เฮ็ดซ้ำนี่ จบแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ ดูที่แมคโครมาทำทาง เกาๆ 2 บาทแล้วก็ไป <laughs> เอาที่นี้สวัสดีครับ